แต่ว่าก็มีคนถามอยู่เด้ คือน้องนาเพิ่นนี่บ่คิดอยากมาทำงานอยู่ไทยแน่บ่ ว่าซั่น
โดย ก็คิดอยากไปอยู่ โดย เพราะว่าน้องก็ยังเฮ็ดสำมะโนครัวอยู่ตอนนี้ โดย เพราะว่าเฮ็ดสำมะโนครัวก็หาก็ได้แต่เอกสารมา เพราะว่าต้องได้ค้นคว้าอิหยังหลายอย่างอีก โดย
โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว พี่น้องทางฝั่งไทย หรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเนาะ มื้อนี้กะพี้แหละพี่น้องเอ้ย กะแวะมาหาน้องนาเพิ่นเนาะพี่น้อง อยู่ทางบ้านโนนสันพี่น้องเอ้ย อยู่ทางเมืองไชยบุรี แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย กะได้ของฝากของต้อนเนาะ มานำบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะมีผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ่าวแสนเพิ่นได้ฝากข้าวของเนาะ เป็นข้าวสารแน่ ปลากระป๋องแน่พี่น้องเอ้ย เกลือแป้งนัวเนาะพี่น้อง กะเพิ่นกะให้ไปแจกจ่ายเนาะ กับพ่อแม่พี่น้องที่ว่ายังขาดแคลนว่าซั่นเนาะ ตามถนนหนทาง หรือว่าครอบครัวใดก็ได้เนาะ ที่ว่าเบิ่งแล้วยังถือว่าลำบากขาดเขินอยู่ เพิ่นว่า เพิ่นก็ได้ฝากทางบ่าวแสนเนาะ ผ่านทางบ่าวแสนพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนก็ได้ให้ทางทีมงานเนาะ หรือว่าแบ่งปันทางบ่าวต้านำพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่าวต้าก็ให้ทางน้องแจ๊บ น้องแววตาเพิ่นชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็นี่แหละเนาะ ก็สิมาแบ่งปันกับน้องนาเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย ชุดหนึ่ง เพราะว่าน้องนาเพิ่นก็ โอ้ อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ยังเฮ็ดสังอยู่เด้ งมอยู่นี่ ช่วงแดดๆ ครับ สบายดีน้อง สบายดี โดย ป้อ ยังตากเครื่อง โดย โอ้ เอา สะตากให้มันแล้วก่อน พวมแดดนี่จักหน่อยบดนี่ โอ้ย บ่ได้เด้นี่ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ โดย มันยังเลี้ยงไก่ไข่บ่ คือเห็นแต่ไข่
บ่ เอามาจูด อูดยุงยามกลางคืน
เออ เป็นจังได๋ มันเป็นยาแก้กันบ่ เพิ่นบ่นั่นก็ได้
บ่ มันควันมันก็บ่มียุงหลายปานใด
โอ้ เนาะ ยุงบ่โทได้ บัดเดี๋ยวนี้แฮงไข้ยุงระบาดอยู่
โดย เอามาจูดว่ะ ยามแลงค่ำมาแล้วยุงมันแตก
เออ เนาะ
โดย
เจ้า เจ้า พี่น้องเอ้ย เอาให้น้องเพิ่นตากเครื่องตากของเพิ่นก่อน อยู่ผู้เดียวงอมๆ แงมอยู่เพิ่นก็ได้ แล้วก็เพิ่นหั้นเพิ่นก็ไปจังได๋ ซีดหญ้ามันเนาะพี่น้อง หรือว่าไปไถสวนมันสวนอ้อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นจังได๋ ไปบ่หรือว่าจังได๋เนาะพี่น้อง อ๋อ พี่น้องเบิ่งแน่ หมากมูหมากแตงเพิ่นนั่น อยู่นำสวนอ้อยสวนมันนี่ จังได๋อันนี้ สุกเบิดละบ่อันนี้ ນີ້ແຫຼະເປັນສວນມັນທີ່ວ່າຊ່ວງລົງມາຫານ້ອງນາເພິ່ນນະ ກຳລັງສຽບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາບັດນີ້ຂຽວຄືຢູ່ ຈັກໝາກໝູໝາກແຕງເຕັມຢູ່. ເສຍດາຍແຕ່ວ່ານ້ອງນາເພິ່ນບໍ່ມີບ່ອນປູກບ່ອນຝັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຈັ່ງຊັ້ນນີ້ ໂອ້ຍ ເຕັມຢູ່ນີ້. ມາຍັງໂຕນີ້ໄກ່ເຈາະແລ້ວນີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງເຫຼືອແຕ່ກາບ. ໂອ້ ແບບຍັງເຫຼືອແຕ່ກາບກໍບໍ່ຫ່ຽວເນາະ ແບບເບິ່ງຂີ້ກວບ ຕົວະຜູ້ເຈົ້າເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໄກ່ເຈາະ. ບໍ່ໄດ້ມາຫານ້ອງນາເພິ່ນດົນເຕີບແລ້ວໄດ໋ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເອົາວ່າເນາະ ຄິດເຫັນທາງນ້ອງນາເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ພໍມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຍື່ນມືເນາະ ຝາກເຂົ້າຝາກຂອງມາແລ້ວກໍໄດ້ແບ່ງປັນໃຫ້ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ ບ່ອນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂີ້ເຮືອນພຸ່ມເຮືອນໄຟເພິ່ນ. ນີ້ກໍມີທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແຫຼະເນາະ ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍ ພໍໄດ້ມີທີ່ຊົນທີ່ເຊົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ດິນດອນຕອນຫຍ້າໃຫ້. ໂທ້ ຍັງໄດ້ຈັກສະຕິງພ້ອມແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າແບບໃດ ຈັກຕັດຫຍ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍັງແລ້ວແລ້ວບໍ່ບັດນີ້? ແລ້ວ. ໂອ້ <laughs> ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຈົກເອົາເຄື່ອງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ຍັງເຫຼືອຢູ່ຊຸດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍນຳບ່າວຫວຽດເພິ່ນສາມຊຸດເນາະ ເພາະວ່າແບ່ງປັນກັນມື້ວານນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ແດດແທ້ນີ້. ແລ້ວກໍເຂົ້າສານເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າສານນີ້ຊິມີຢູ່ຊຸດລະຫ້າຖົງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ້າຖົງເນາະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຖົງໜຶ່ງ ຖົງລະໂລພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະທັງເບິດທັງມວນກະມີຢູ່ຫ້າຖົງ ກະສະແດງວ່າ 5 ໂລເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະມີເກືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເກືອ ແລ້ວກະຂະໜົມ ແລ້ວກະແປ້ງນົວ ປາກະປ໋ອງພີ່ນ້ອງ. ບ່າວແສນເພິ່ນເຮັດເປັນຖົງເປັນຊຸດໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມອບກັບນ້ອງນາເພິ່ນກ່ອນ ຖືວ່າລົດຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໄປອີກກັນໄດ໋ນີ້. ເຂົ້ານີ້ກໍ ຫ້ວຍ ຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້ກໍໄດ້ຫ້າມື້ ຫຼືວ່າສາມມື້ພຸ້ນຈັກ ມື້ລະຖົງ. ໂຕ ນັ່ງໆເນາະນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ມາຍັງໄດ້ຈັກຕັດຫຍ້າພ້ອມຊະບໍ່ບັດນີ້?
ບໍ່ ຈັກປ້າເພິ່ນ
ເອົາໄວ້ໃຫ້ທາງນ້ອງຕັດຫຍ້າ.
ແມ່ນ ເອົາມາໃຫ້
ຈ້າ ຈ້າເນາະ. ເອົາ ນີ້ກະ ອຶບ ໂດຍເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ທາງບ່າວແສນເພິ່ນເດີ. ໂດຍ ເນາະ ເນື່ອງໃນໂອກາດວັນເກີດເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະໃຫ້ແບບແຈກຈ່າຍເນາະ ກັບແຕ່ລະຄອບຄົວເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ຊະນ້ອງ? ກິນກັບໄປທາງ
ກິນກັບປີ້ງຊີ້ນແຫ້ງ.
ໂອ້
ປາກະປ໋ອງ.
ພໍໄດ້ທຸນທ້ອງໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ໄປເຮັດວຽກຫຍັງຊະ?
ກໍວ່າຊິໄປສີດຢາໃຫ້ເພິ່ນ ເພາະຫາກະຊັກເຄື່ອງຊັກຫຍັງແລ້ວ.
ອໍ ໂດຍ เนาะ ຊ່ວງນີ້ຈັ່ງໃດ ຍັງມີງານຫຼາຍຢູ່ບໍ່?
ກໍງານເຮັດງານຕົວເອງຫັ້ນນະ ແບບສີດຢາມັນ ຕັດຫຍ້າໄປຊີ້ນະ.
ໂອ້ ສີດຢາມັນແດ່ ຕັດຫຍ້ານຳແດ່.
ໂດຍ.
ຄືຫຍ້າມັນນີ້ຄືຫຍ້າປ້າເນາະ.
ແມ່ນ ກໍໄປຊ່ອຍເພິ່ນ ໄປຊ່ອຍເພິ່ນ ເພາະວ່າກໍຢູ່ນຳເພິ່ນຫັ້ນນະ ແບບເຮົາຕ້ອງຊ່ອຍເພິ່ນ ມີຫຍັງ.
ໂອ້ ເນາະ ເຮັດຊ່ວຍເພິ່ນໄປ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນກໍເຂົ້າສູ່ລະດູເຮັດໄຮ່ເຮັດນາແລ້ວນະ.
ແມ່ນ.
ກໍບັດທາງນີ້ບັດບໍ່ໄດ້ມີນາເຮັດແມ່ນບໍ່?
ບໍ່.
ໂອ້
ກໍນອກຈາກໝູ່ມາຫາບໍ່ ເຂົາມາຈ້າງບໍ່ ໄປຊີ້ນະ ນາບ້ານໄປກໍໄປ. ໂດຍ.
ກໍຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ບັດທາງນີ້ມັນບັດສ່ວນຫຼາຍບັດນິຍົມເຮັດໄຮ່ເຮັດສວນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢ່າງເຊັ່ນ
ນາກໍສ່ວນໜ້ອຍນະ ພວກມີ
ສວນມັນ
ໂດຍ.
ສວນອ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍໝາກໂມໝາກແຕງເນາະ.
ແມ່ນ.
ບັດທາງປ້າເຈົ້ານີ້ກໍມີຫຼາຍບໍ່ ສະໝາກໂມໝາກແຕງ?
ກໍມີແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເພາະເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປູກນະ ເພິ່ນປູກແຕ່ພວກມັນພວກອ້ອຍຈັ່ງຊີ້.
ມີແຕ່ໃຊ້ພໍໄດ້ກິນ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງມາຢ້ຽມມາຢາມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ກໍປູກໄປຊື່ໆດອກ ປູກໄປພໍໄດ້ກິນ ແຕ່ວ່າໄກ່ເຈາະໄປແລ້ວ <laughs> ໜ່ວຍນ້ອຍໆ.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ພໍຊິໄດ້ຂາຍ ໝາກບໍ່ງາມ
ໝາກມັນພີ່ນ້ອງ ຂີ້ຮ້າຍ. ແມ່ນ.
ຈ້າ
ຂອງເຂົາເພິ່ນໝາກບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່ນະ ແມ່ນ ເພາະວ່າເຂົາເບິ່ງເຂົາດູແລນະ. ໂດຍ.
ຄືບ່າວຕ້າເຫັນໝາກ 10,000 ນີ້ກໍໝາກຮາວຄານີ້.
ໂດຍ.
ບັດເມືອຂາຍເພິ່ນກໍຂາຍໝາກ 20 ເນາະ ໝາກ
ແມ່ນ ໝາກ 20 ໝາກ 15 ໄປຊິອີງຕາມໝາກນ້ອຍໝາກໃຫຍ່.
ແມ່ນໆ.
ໂດຍ.
ບ່າວຕ້າຢາກມີລົດເດ້ ບ່າວນ້ອຍຊິມາເໝົາເອົາ ເມືອໃຫ້ອັນສາມີເພິ່ນຂາຍນີ້ວະ.
ໂດຍ ກໍຂາຍກໍພໍໄດ້ຢູ່. ແລ້ວຄົນຂາຍເບິດສວນກໍ 10 ລ້ານ 15 ລ້ານໄປປະມານນີ້.
ໂດຍ ໂຕເນາະ.
ຄືສວນເທິງນີ້ເພິ່ນຂາຍນີ້ 10 ລ້ານ. ກໍໂອ້ 10 ລ້ານກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່.
ເອີເນາະ ເງິນ 10 ລ້ານບໍ່ແມ່ນນ້ອຍໆໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ງ່າຍໆ 10 ລ້ານ.
ບ່າວຕ້າກໍຍັງບໍ່ເຄີຍພໍ້ໄດ້ແບບເງິນຫາດ້ວຍຕົວເອງໂປະບາດດຽວ 10 ລ້ານນີ້.
ແມ່ນ. ສົມມຸດວ່າເຂົາມາຊື້ເບິດສວນເລີຍນະ ຕີລາຄາໄປ 10 ລ້ານຊະ ຈັ່ງຊີ້ນະ.
ບັດຄືມັນນີ້ກໍໄດ້ດີກັນໄດ້ເນາະ ມັນເນາະ ເປັນລາຄາໄດ້ ມັນປີທີ່ແລ້ວນີ້
ກໍໂລລະ 3,500 4,500.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຊ່ວງອັນໜັກໆແດ່ບັດຢູ່ 3,800.
ໂດຍ.
ຢູ່ຫຼັກ 3.
ໂດຍ ແຕ່ມັນໄກໂພດ.
ແມ່ນ.
ຄັບ
ມັນໄກ.
ແມ່ນ.
ຄືທາງນ້ອງເພິ່ນກໍ ເອົ້າເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍຄືວ່າມັນເຂົ້າສູ່ໜ້າຝົນ ແລ້ວກໍເລື່ອງດຸດໄຮ່ດຸດນານີ້ກໍໂຈະໄວ້ແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ເລື່ອງດຸດ
ມັນກໍໄປເຮັດຍາກນະ ເພາະມັນຢ້ານມັນລົ້ມ ມັນຫຍັງ ຝົນຕົກ.
ມັນໂລມ
ໂດຍ.
ເພາະວ່າໝໍນີ້ນີ້ມັກຄ່ອນຂ້າງທີ່ວ່າດິນແຫ້ງ.
ແມ່ນ ແຕ່ດິນປຽກໆຊຸ່ມໆນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ສ່ຽງລົງເລີຍ.
ຍ່າງວຸ່ນໆລົງເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນໜັກເດ້.
ໂດຍ.
ໝໍນີ້ມັນໜັກເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມັນໜັກແລ້ວກໍມັນກໍຍາກອີກລົດເຮົາ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີເທີໂບ ມັນບໍ່ຢາກແຮງປານໃດ. ໂດຍ. ວ່າຊື້ລົດອັນນັ້ນ ລົດເກົ່າເຂົາມາແປງເງົາບາດນີ້.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ໂດຍ ເຈົ້າ.
ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ວ່າກໍຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍຢາກເຫັນນ້ອງນາເພິ່ນ ເພາະວ່າກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມີຜູ້ໃດເຂົ້າມານະ ພໍເຂົ້າມາກໍສ່ວນຫຼາຍກໍບໍ່ຢາກພໍ້ນ້ອງເພິ່ນ.
ກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຫັນ ເພາະວ່າໄປສີດຢາ. ໂດຍ.
ບໍ່ຄ່ອຍຢາກຢູ່ນະ.
ແມ່ນ.
ມີ FC ເພິ່ນຖາມຢູ່ເນາະ ຄືບໍ່ເຂົ້າໄປຫານ້ອງນາເພິ່ນແດ່ ໂດຍ ຢ້ານລາງເທື່ອກາຍມານີ້ກໍຄອຍເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເຫັນແຕ່ຖຽງເປົ່າວ່າຊັ້ນ.
ກໍຍາມນ້ອງພັກຜ່ອນບໍ່ ນ້ອງເມື່ອຍແຮງ ນ້ອງກໍບໍ່ໄປເຮັດວຽກຊີ້ນະ. ໂດຍ.
ເຈົ້າ ຄືບໍ່ໄດ້ຢູ່ຈັກມື້ນະ ວ່າແລ້ວກໍເນາະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ຈັກມື້ ເພາະວ່າໄປເຮັດຢູ່ຕະຫຼອດນະ ເຮັດກໍມັນແດດກໍເຂົ້າຮົ່ມຈັ່ງຊີ້ນະ.
ເພາະວ່າງານເຮົາລະນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ເຮັດຕາມໃຈເຮົາ ເພາະວ່າເຮົາຮ້ອນເຮົາກໍເຊົາ ເພາະ
ຖ້າເຮົາຢູ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິແບບໃດ.
ຄັນຢູ່ກໍຢູ່ຊື່ໆ ມັນຄືວ່າຢາກໄປໂລດ ເຮັດວຽກ.
ເຮົາເຄີຍແລ້ວເດ້.
ແມ່ນ.
ເຄີຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າກໍມີຄົນຖາມຢູ່ເດ້ ຄືນ້ອງນາເພິ່ນນີ້ ບໍ່ຄິດຢາກມາທຳງານຢູ່ໄທແດ່ບໍ່ ວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ ກໍຄິດຢາກໄປຢູ່. ໂດຍ ເພາະວ່ານ້ອງກໍຍັງເຮັດສຳມະໂນຄົວຢູ່ຕອນນີ້. ໂດຍ ເພາະວ່າເຮັດສຳມະໂນຄົວກໍຫາກໍໄດ້ແຕ່ເອກະສານມາ ເພາະວ່າຕ້ອງໄດ້ຄົ້ນຄວ້າຫຍັງຫຼາຍຢ່າງອີກ. ໂດຍ ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ກໍປ້າໄດ້ໄປຊື້ປຶ້ມອັນນັ້ນໃຫ້ ທາງເມືອງພຸ້ນແຫຼະ. ຊື້ມາ ເພາະວ່າມັນເຮັດຍາກເຮັດອັນນັ້ນບາດນີ້ ຕ້ອງໄດ້ເບິ່ງສຳມະໂນຄົວເກົ່າອີກ. ຈື່ເລກບ້ານບໍ່ໄດ້ບາດນີ້.
ໂອ້
ໂດຍ ເຂົາກໍ ຕຳຫຼວດກໍເລີຍຕີໄປເປັນຄົນຕົກຫຼົ່ນ ເປັນຄົນໄທຈັ່ງຊີ້ນະ.
ໂອ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຄືເລື່ອງຢາກໄປ ຢາກໄປຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ
ເພາະວ່າຫຼາຍໆຄົນກໍຄືຊິຮູ້ແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ກໍໄປທາງພຸ້ນກໍຍັງວ່າໂອເຄແດ່ຊີ້ນະ.
ໂດຍ.
ກໍອັນນີ້ກໍເພິ່ນຄົນຢູ່ແຖວຂອນແກ່ນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຮັດງານສວນ ໄປຈັງ ສວນກ່ຽວກັບດອກໝອກດອກໄມ້ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນວ່າເຫັນນ້ອງນານີ້ແບບຄືຊິເຂົ້າກັນກັບແບບງານສວນຊີ້ນະ ແບບເພິ່ນເຫັນນ້ອງນານີ້ຂັບລົດໄດ້ ເພິ່ນວ່າເນາະ ຫຼືວ່າແບບດຸໝັ່ນ ເຮັດກັບສວນອ້ອຍສວນມັນ ເຮັດສວນກຸຫຼາບບໍ່ ຫຼືວ່າສວນຫຍັງເນາະ ຫຼືວ່າສວນດອກໄມ້ມະລິຫຍັງສັກຢ່າງແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍວ່າຕິດຕໍ່ໃຫ້ໄດ້ບໍ່ ບ່າວຕ້າ ວ່າຊັ້ນ ກໍຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ຈັກຊິຕິດຕໍ່ຈັ່ງໃດ ນ້ອງເພິ່ນບໍ່ມີຮອດບັດວ່າແລ້ວກໍໄດ້.
ໂດຍ. ເພາະວ່າມີຮອດບັດຮອດເບີ ເພາະມັນຍາກຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍຢ່າງ. ໂດຍ ທາງຈິງນ້ອງກໍຢາກໄປຢູ່ ໄປໄທ ເພາະວ່າໄປພຸ້ນເຮົາຊິໄດ້ມີເງິນເກັບຫັ້ນນະ. ໂດຍ.
ແມ່ນ ຄືອັນນີ້ກໍເພິ່ນເວົ້ານຳອ້າຍຢູ່ ເພິ່ນວ່າວັນໜຶ່ງ 400.
ໂດຍ.
ກິນຢູ່ນຳເພິ່ນເບິດເລີຍເດ້ ແຕ່ວ່າງານສວນ.
ແມ່ນ.
ກິນຢູ່ນຳເພິ່ນເບິດເລີຍ ເພາະວ່ານີ້ຢູ່ໃກ້ໆນີ້ເພິ່ນວ່າ ກະຖ້າວ່າມີຫຍັງຮຽບຮ້ອຍນີ້ກໍຢາກແນະນຳນ້ອງເພິ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່ານີ້ ໂອ້ຍ ກົວຊິເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ກົວຊິເຮັດໄດ້ ໂອ້ ເນາະ ກໍຍັງຍາກຢູ່ ສຳມະໂນຄົວນີ້ ທີ່ວ່າທາງແມ່ແກ້ວເພິ່ນໃຫ້ເຮັດນີ້ ກໍຕອນນີ້ຫຼານກຳລັງແລ່ນຢູ່. ໂດຍ.
ຖາມບໍ່ລາຄາເທົ່າໃດ?
ກໍເພິ່ນເວົ້າວ່າ 4000.
ເອົາ ถือว่ายังไคกว่าทางบ้านแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นอยู่
โดย อันนี้ก็ตีราคาໄປຊື່ 4,000 แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิอีกหลายอีกปานใดນະ
ເພາະວ່າຍັງຫຼາຍຂັ້ນຕອນ.
ໂດຍ. ມັນຍາກ ຍັງຫຼາຍຢ່າງ ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນກໍເຮັດໃຫ້ບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ ໂອ້ ເພິ່ນກໍຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ເຮັດຕາມໜ້າທີ່ເພິ່ນ ເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ກໍມີແຕ່ວ່າ ເອົ້າ ຟັງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າ ຄືມື້ເພິ່ນຊິຮ້ອງຂຶ້ນໄປເທິງຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ຄືທີ່ນ້ອງເຮັດແບບນີ້ເດ້ຊະ ເຮັດວຽກເຮັດງານທີ່ນະ ເພິ່ນໃຫ້ເປັນວັນບໍ່ ຫຼືວ່າພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນນຳກັນ?
ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນນຳກັນນະ ໂດຍ.
ອໍ ເນາະ ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຄືເວົ້າແຫຼະ ຕອນນີ້ກໍອາຍຸ 20 22 ບໍ່ເຈົ້າ ຫຼື 21?
ຊິເຂົ້າ 23
23 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍວ່າ ໂອ້ ຜູ້ຊາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສ່ຳນີ້ນີ້ ຖ້າວ່າແບບມີບ່ອນຈຸດຢືນນະ ຫຼືວ່າມີງານເປັນຫຼັກເປັນແຫຼ່ງຂອງຕົວເອງນີ້ ໂອ້ຍ ໂອເຄ ຄັກເລີຍເດ້ນີ້ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກະນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຈັ່ງວ່າສົນໃຈເນາະ ທາງນ້ອງເຫັນແບບຂະຫຍັນຂັນແຂງຊີ້ນະ ຢາກໄປເຮັດງານນຳບໍ່ ເພິ່ນວ່າ ຕ້ອງການຢາກໄດ້ຄົນຢູ່ ເພິ່ນວ່າເນາະ.
ໂດຍ ທາງໄປ ຢາກໄປກໍໄປຢູ່ ເພາະມັນຍາກຫຼາຍຢ່າງນະ. ໂດຍ ເພື່ອຊິແລ່ນໄດ້ ໂດຍ ແມ່ນ ຄັນໄດ້ສຳມະໂນຄົວກໍຍັງດີຢູ່ ໂດຍ.
ຍັງດີຢູ່ເນາະ.
ບັດພາສປອດມັນກໍຊິງ່າຍແດ່.
ໂດຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືເລື່ອງຄອບເລື່ອງຄົວນີ້ ໂອ້ ຍັງບໍ່ຄິດເລີຍແຫຼະ.
ຍັງບໍ່ຄິດເລີຍ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີຫຍັງຊິໄປ.
ແມ່ນ.
ນັ້ນ ໂດຍ.
ບໍ່ແລ້ວກໍຢ່າງເຊັ່ນໂທລະສັບນີ້ ນ້ອງເອງກໍມີໃຊ້ບໍ່?
ກໍມີ ໂດຍ. ອໍ ມືສາກແບັດຢູ່ບ້ານ. ໂດຍ.
ໂທລະສັບນີ້ມີຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າ ຄືເວົ້າແຫຼະ ມັນ ເຮົາບັດບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍອອກໄປຫາຫຼິ້ນໃສ.
ແມ່ນ.
ຫຼືວ່າເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່?
ກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ບໍ່ໄດ້ມັກໄປໃສດອກ ເພາະວ່າຄ່ຳມາກໍມີແຕ່ນອນ ຟັງເພງນອນ. ໂດຍ.
ເງິນຄຳກຳແກ້ວເຮົາແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ. ຄືເປົ້າໝາຍຫຼັກໆ ຄືເປົ້າໝາຍນີ້ຄືຊິເຮັດຫຍັງຕໍ່ບັດນີ້? ຄືສົມມຸດເກັບເງິນຫາເງິນໄດ້ນະ ເປົ້າໝາຍຂອງນ້ອງນີ້.
ເປົ້າໝາຍນ້ອງກໍຊິສ້າງເຮືອນກ່ອນຕອນແລກ. ໂດຍ.
ເພາະວ່າດິນເຮົາມີແລ້ວເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ດິນນີ້ຂອງນ້ອງເພິ່ນໄດ້ນີ້ ຊື້ຈັກໝື່ນກໍດິນອັນນີ້?
ກໍ 40,000.
ໂອ້ ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ຄືເປົ້າໝາຍຫຼັກໆ ຖ້າມີເງິນນ້ອງເພິ່ນຊິແນໃສ່ເຮືອນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຖ້າສ້າງຄອບສ້າງຄົວມັນກໍຊິບໍ່ຫຍຸ້ງຍາກເນາະ ຈັກໜ້ອຍບັດ ໂດຍ ມີຄອບມີຄົວ
ມີເຮືອນກໍຍັງດີ. ໂດຍ ວ່າຊິຢູ່ຕູ້ໄປກໍບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່ານັ້ນ ໂດຍ ອັນນີ້ໄມ້ນີ້ຄືມອດກິນໝົດແລ້ວ ຊິໄດ້ເຮັດໃໝ່.
ກະຄືເພິ່ນເວົ້າໄດ້ ມີເຮືອນຢູ່ນີ້ ຫ້ວຍ ໄຄແນ່ໄດ໋.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີເງິນກໍໄຄແນ່ ມີບ່ອນຊົນ ເພາະວ່າ ແມ່ນ ນະ.
ໂດຍ.
ບັດບໍ່ມີບ່ອນຊົນ ບໍ່ຫ້ວຍ ນອນນຳຖະໜົນຫົນທາງນີ້ກໍບໍ່ໄຫວເດ້ເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນຢູ່ເນາະ.
ເພາະວ່ານ້ອງນາເອງກໍຄືຊິຮູ້ແລ້ວລະວ່າ
ໂດຍ.
ຄວາມທຸກຍາກ ຄວາມລຳບາກເປັນຈັ່ງໃດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືແຕ່ກີ້ນີ້ແຮ່ງບໍ່ເວົ້າແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ກະກີ້ແຮ່ງລຳບາກ ກໍເຄີຍທຸກເຄີຍຜ່ານ ເຄີຍຫຍັງມາມາກມາຍແລ້ວ ໂດຍ.
ໂດຍ.
ກໍຖືວ່າມີທຸກມື້ນີ້ກໍຖືວ່າດີ ໂດຍທີ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເມດຕາສົງສານນະ ໂດຍ.
ຈະຕອນຮູ້ສຶກວ່າແບບໜັກໆ ອີ່ຫຼີນີ້ ອາຍຸຕອນຈັກປີ? ແບບວ່າ
ປະມານ 10 3 ปี โดย
13 ปีนี่ก็เริ่มเข้าสู่แบบบุกเบิกกับเวียกอะไรแม่นบ่
โดย เริ่มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เริ่มหาเงินแล้วนะ แบบทุกข์แล้ว
โอ้ ฮู้จักว่าความลำบากเป็นแนวใดแล้ว
แม่น
เจ้าเนาะ คือช่วงบ่าวต้าเนาะพี่น้อง แบบเริ่มเฮ็ดเวียกจริงจัง แบบกับครอบกับครัวอยู่นำพ่อนำแม่นั้น เริ่มดำไฮ่ดำนาเป็นนี่ก็อยู่ในประมาณ 13 ปี
โดย
ผู้ชายเนาะ
แม่น
13 13 12 ปีนี่ก็โอเค
โดย
คาดไฮ่ไถนาได้เนาะ บ่าวต้านี่ก็ไปเฮ็ดนานำแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนอายุ 13 ปีนี่คือว่า โห ดุเดือดเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็เนาะ
น้องก็กำลังเริ่มแบบขี้ดื้อใส่รถใส่หยัง
แม่น โดย คือตอนนั้นทางบ่าวเองก็บ่ได้คือกัน ยังบ่มีรถไถเด้
แม่น
ยังบ่มีรถไถนี่แหละ ก็คือตอนนี้นี่ก็ชีวิตนี่ก็ถือว่าดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โดย ก็พอมีอยู่มีกิน ทางน้องนาเพิ่นคือกันแหละนี่เนาะ ได้พ้อกับหลายๆ คนบัดนี้
แม่น ดีขึ้น น้องก็แต่ก่อนก็ลำบากมากมาย ผ่านทุกข์ผ่านหยังมา โดย
โดยเนาะ แต่ว่าเรื่องกินเหล้าเมาสุรานี่ก็บ่ค่อยวุ่นดอกเนาะนี่เนาะ
โดย แล้วมีบุญมีศีลก็ยังบ่ได้ไปนั่นแหละ คือแบบใจมันบ่อยากไป โดย
โดย เพราะว่าคือฮู้แหละพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีเงินนี่ ไปไสก็บ่ม่วนคือเพิ่นว่าอีหลีได๋ แม่น ไผสิว่า
ไปไสก็บ่ม่วนแบบ
ไผสิว่าบ่มีเงินแล้วสิแบบ
โดย
ม่วนร่าเริงนี่ยากอีหลีคุมื้อนี้ ดิ้นรนหาคุมื้อนี้ก็หาเงินเนาะ
โดย ดิ้นรนหาเงิน โดย แม่น
คือน้องไปเฮ็ดงานนี่ได้หลายสุด เคยได้ฮอดบ่มื้อละแสน
ก็ได้ โดย
ได้เนาะ สำแบบมื้อคือออกไปดุดไฮ่ดุดนาได้เนาะ
โดย อ๋อ ไปฉีดยงฉีดยาจังซี่เฮาก็ได้อยู่แล้ว ว่าไปฉีดยาก็ไร่ละ 60-70 แหละนะ โดย
แต่ว่าหมอฉีดยามันบัดมีความเสี่ยงอยู่
โดย มันเป็นยาฆ่าหญ้า บาดนี้มันฉีดตอนแดดมันฮ้อนมันเมื่อยบาดนี้ โอ้ย
แฮงกระเต็ก
โดย แนวปิดปอกปิดปากเขาออกเบิดหั้นนะ โดย
ถ้าเฮาไปใช้มันแฮงหันใจพืชจะตันเข้าว่าซั่น
แม่น
แต่ว่าถ้าบ่ใช้ก็แฮงอันตรายอีกได้เพิ่นนี่
โดย
จังใดก็บัดยามฉีดยานี่น้องมีแบบเครื่องป้องกันอยู่บ่
ก็เสื้อปิดปากธรรมดานี่แหละ
แล้วก็จังได๋แบบถุงเท้า ถุงมือ ถุงตีนเด้ จะแบบใส่บ่ เกิบบุกเกิบบูท
ก็ใส่แต่เกิบผ้าใบ เพราะว่ามันฮ้อนน่ะนะ ใส่บ่ได้เลย
ย่านแบบเกิดการตมซี้นะ โดย บ่ได้ใส่แต่นะฮ้อน
อ๋อ แม่น มันมัดแบบมันเปียก มันมัดนะ โดย
<laughs>
น้องอยากออกถิ่มไปเบิดเลย
ย่านว่าเนาะ แบบคือน้องไล่เพิ่นนี่ เพิ่นก็เคยถืกน้ำยาเด้ แม่น เพิ่นจังแบบเป็นในแข้งในขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
คือทางน้องนี่ยังบ่เคยมีอาการภูมิแพ้ซั่นจักเทื่อบ่
บ่
อ๋อ
ยังบ่เคยมี เพราะว่าน้องมีแต่นั่น เคยเป็นขี้กระตอดอยู่ในมือนี่ มันเต็มหมดนี่ พอน้องไปฉีดยามัน เพราะว่าแบบมันตายไปเลย
อ้าว เนาะ แสดงว่ายากัดได้นั่น
โดย น้องก็ อ้าว มันคือหลุดออกไปได้อย่างใด โดย น้องก็มาคิด
หรือว่าเป็นแบบคือเดียวกับบ่าวต้านี่บ่เนาะพี่น้อง นี่บ่าวต้าก็เคยมี นี่ คือบ่ได้ว่าเคย แต่ตอนนี้แหละนี่ ตุ่มหนึ่งนี่
โดย มันจะขึ้นมาตุ่มน้อยๆ น้อยๆ ดอกแบบ จักหยังแบบ
เพิ่นเอิ้นตาปลาเนาะ ถ้าว่าเป็นนำฝ่ามือพี่น้องเอ้ย
แม่น
จ้า จ้า ก็เอ้าเนาะ จั่งใดก็สู้ๆ
โดย
คนเฮามันก็เลือกบ่ได้หลายทางปานใดเนาะพี่น้อง เฉพาะ
แม่น
บ่อนที่คือน้องนาเพิ่นอยู่ได้ สิเลือกเฮ็ดหยังนอกจากฉีดยา
โดย
แล้วก็มัน อ้อยเนาะ แม่น แล้วก็ไถ แต่ว่าอยู่ในเมือง
โดย
แต่อยู่ในเมืองบัดหาค้าหาขายอย่างอื่น แต่ว่าคือน้องเพิ่นบัดบ่เคยไป แล้วก็บ่เป็นไปแน่ บัตรเบอร์หยังเฮาก็บ่มีเนาะพี่น้อง
แม่นอยู่ครับ บ่อยากไปปานใด เพราะว่าเรื่องค้าขายก็มันบ่ค่อยเก่งปานใด อ่านหนังสือก็บ่ออก
เออ ว่าแล้วก็น้องเองก็เคยเข้าเฮียนบ่ หรือว่า
ก็เคยเข้าตั้งแต่ห้อง ป.1 พอจากนั้นก็แม่เฒ่าเสียก็เลยได้ออกมา
เออ แล้วก็บ่ได้กลับไปเฮียนเลย
โดย ก็อย่าเลย แบบออกไปหาอยู่หากินเลยบัดนี้ โดย เพราะว่า
เนาะพี่น้อง
ช่วงแม่เฒ่าเสียก็บ่ได้มีผู้ใดแล้วนะ ต่างคนต่างไปแล้วได้บัดนี้โดย
จ้า จ้า เนาะพี่น้องเนาะ คือว่าแหละ บ่าวต้าเองก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เนาะ มื้อนี้ก็ได้ของฝากของต้อนแหละเนาะ มาให้น้องเพิ่น เพราะว่าคิดเห็นทางน้องเพิ่นนี่แหละว่าซั่น อยู่ผู้เดียวแน่ แล้วก็
โดย
ลดค่าใช้จ่ายน้องเพิ่นไปนำ คือแป้งนัวถุงหนึ่ง
โดย
เกลือถุงหนึ่งก็ห้วย ได้บ่แม่นเป็นทิศพุ้นจัก
แม่นเป็นเดือนแบบ
โป้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ โดย ถ้าอันนี้แหละ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้มาเนาะ ก็ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ โดย จั่งใดก็สู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
มีแต่ว่าจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะน้องเนาะ โดย ฉัน
สาธุ หลานก็ขอขอบใจเด้อ ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เอาข้าวมาให้น้องกับเกลือแป้งนัว พร้อมขนมปลากระป๋อง กะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี โดยให้ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ
สาธุเนาะ น้องเองก็สู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยเนาะ อ่ะ กลับก่อนซะโดยเนาะ สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย อ้าวเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ โอ้ บ่ได้มีไมค์เนาะพี่น้องเนาะ เคยเดมือเอาไมค์
เอาไมค์
เออ มื้อนี้ให้บ่าวเวียดเพิ่นลองใช้ไมค์ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เสียงดังฟังชัดบ่เนาะ โธ่ สบายดีบ่าวเวียด โดย เพิ่นคือสิพากันกลับไปได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้ว
ทั้งหิวข้าวทั้งแดดบ่าวต้า
แดดเนาะ โอ้ย นี่น้ำนำนี่ กินแล้วบ่
เพิ่นอยากแบบชานมเพิ่น
โอ้ ก็เดี๋ยวอยากกินน้ำดื่มน้ำหยังนี่มีอยู่ซั่น เอาลงนี่เบิดแล้วบ่
เอาออกมาพี้แล้วเนาะ ทั้งไม้ทั้งหยังลงหั่นเบิดแล้ว
โอเคซั่นเนาะพี่น้อง บ้านนี้แหละ
ลองเบิ่งคลิปหนึ่งว่าสิเป็นจังใดเนาะ
โอ้ย เสียงดังฟังชัด โดย ไปซะ กลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย